ข่าวไทย PBS ความจริงโดยตัวจริง
แห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีจังหวัดกระบี่ค่ะให้ผู้ประกอบการร้านค้าริมชายหาดอ่าวโลดาลัมรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างที่รุกล้ำพื้นที่ชายหาดภายใน 7 วันค่ะ ทหารกองพันทหารราบที่ 2 กองพลนาวิกโยธินและเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีทำความเข้าใจกับร้านค้าบนเกาะพีพีอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่หลังพบว่าผู้ประกอบการจำนวน 13 รายได้ก่อสร้างที่พักซุ้มผ้าใบร้านค้าและบาเบียรุกล้ำชายหาดอ่าวโลดารามบนเกาะพีพียาวกว่า 13 กิโลเมตร โดยร้านค้าดังกล่าวจะต้องรื้อถอนภายใน 7 วันมิฉะนั้นทหารจะเข้าดำเนินการรื้อถอนทันที นอกจากนี้ยังสั่งห้ามเรือทุกประเภทเข้าจอดเทียบท่าบริเวณหน้าหาดอ่าวโลดาลัมเพื่อกันพื้นที่ให้นักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำอย่างปลอดภัยตามนโยบายจัดระเบียบชายหาดของคสช.ด้านผู้ประกอบการบนเกาะพีพียอมรับว่ามีการรุกล้ำชายหาดจริงและยอมรื้อถอนตามคำสั่งให้เสร็จสิ้นภายในเวลาที่กำหนดเพื่อให้เกิดความสวยงามของแหล่งท่องเที่ยว